พริกทั้งสวนก็ไม่พอส่องเจ็ดดาราสาวหน้าหวาน แต่ความแซ่บไม่ธรรมดา หลายคนอาจจะติดภาพจำเหล่าดาราสาวหน้าหวานว่าต้องเรียบร้อยดุจผ้าพับไว้ แต่ใครจะคิดว่าแท้จริงแล้วพวกเธอนั้นก็แซ่บไม่แพ้ใคร แต่งานนี้จะมีสาวๆคนไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด มายและภัสรัน เรียกได้ว่าตอนนี้คือยืนหนึ่งเรื่องความแซ่บไปแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาวมายและภัสรัน ดาราสาวขวัญใจหนุ่มๆ โดยก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะติดภาพจำกับภาพลักษณ์เน็ตไอดอลสาวแบ๊วจากเธอ แต่ตอนนี้สาวมายก็เติบโตกลายเป็นสาวแซ่บโพสต์รูปอวดหุ่นในชุดว่ายน้ำผ่านอินสตาแกรมให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทำเอาเหล่าแฟนๆกดไลค์แทบไม่ทันเลยทีเดียว อันดับ หก เก้าสุภัสรา มาถึงคิวของดาราสาวขวัญใจหนุ่มๆอีกหนึ่งคน สำหรับเก้าสุภัสรา ไม่ต้องบอกก็รู้เป็นอย่างดี ว่าเธอนั้นขึ้นชื่อเรื่องความสวยมาก เป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียลตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ จนตอนนี้สาวเก้าก็แอบมีมุมเซ็กซี่กับเขาแล้ว ยิ่งช่วงนี้โสดก็ยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าก็ยังสมศักดิ์ศรีเรื่องความแซ่บยืนหนึ่งไม่แพ้ใครอย่างแท้จริง อันดับ ห้า พลอยภัทรากร จากดาราสาวเมืองเหนือหน้าหวานที่มักจะได้รับบทในละครพีเรียดอยู่บ่อยๆ แต่ตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นสาวแซ่บอีกหนึ่งคน โดยที่ผ่านมาเธอนั้นได้ดูแลรูปร่างตัวเองอย่างหนัก จนตอนนี้ก็มีหุ่น fit firm แบบที่สาวๆหลายคนต้องอิจฉา พอหุ่นดีแล้วสาวพลอยก็ได้โพสต์ภาพโชว์ความแซ่บบ่อยขึ้น เรียกเสียงฮือฮาได้อยู่เป็นประจำเลยทีเดียว อันดับ สี่ นิชาณัฐนิชา มาถึงคิวของนางเอกสาวหน้าหวานอีกหนึ่งคน สำหรับสาวนิชาที่เรียกได้ว่าตอนนี้เธอนั้นก็โตเป็นสาวเต็มตัว เรียนจบไปเป็นที่เรียบร้อย ทำให้ช่วงหลังๆที่ผ่านมาสาวนิชาก็มักจะโพสต์ภาพรูปสไตล์แซ่บๆผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยขึ้น โดยเฉพาะกับแฟชั่นเสื้อตัวจิ๋ว และก็ดูเหมือนว่าจะถูกใจหนุ่มๆไม่ใช่น้อย กวาดไลค์ได้อย่างถล่มทลาย แถมยังเพิ่มดีกรีความแซ่บขึ้นทุกวันอีกด้วย อันดับ สาม มุกวรณิต เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานอยู่แล้วสำหรับสาวมุก ที่ถ้าหลายๆคนติดตามอินสตาแกรมของเธอ ก็จะเห็นแฟชั่นสไตล์น่ารักอยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเธอได้อวดความแซ่บเมื่อไหร่ อย่างเช่น ชุดแหวกคอลึกหรือชุดว่ายน้ำ ก็จะทำเอาชาวโซเชียลน้ำตาลุกวาวเป็นอย่างมาก เพราะไม่ใช่บ่อยครั้งที่สาวมุกจะโชว์ความแซ่บ งานนี้เลยถือว่าเป็น rare item อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง พิมพิมประภา นางเอกสาวหน้าหวานอันดับต้นๆของวงการ อย่างสาวพิมคนนี้ ที่หลายคนก็เห็นจากบทบาทที่เธอได้รับในละครหลายต่อหลายเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวสวยบุคลิกเรียบร้อย ด้วยหน้าตาและรอยยิ้มของเธอ รวมไปถึงเสียงเพราะๆที่ใครฟังก็ชวนละลาย เป็นเหตุให้หลายคนอึ้งไม่ใช่น้อย ที่เธอพลิกบทบาทมาเล่นร้ายครั้งแรกกับเรื่องเมียหลวง แถมใครที่ส่องอินสตาแกรมของเธอ ก็จะเห็นลุคแซ่บๆของเธออยู่บ่อยๆ แล้วแต่ละชุดก็แซ่บเกินต้านสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง แต้วณฐพร ความแซ่บพริกทั้งสวนก็คงต้องยกให้กับเธอคนนี้จริงๆ สำหรับสาวแต้วณฐพร ที่ด้วยความหน้าหวานตัวเล็ก เลยทำให้เธอได้รับบทบาทเป็นสาวเรียบร้อย จนหลายคนนั้นติดเป็นภาพจำ แต่ทว่าหลังกล้องกลับไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะเธอเป็นสาวแซ่บตัวแม่อีกหนึ่งคนของวงการเลยก็ว่าได้ การแต่งหน้าก็จะเต็ม แต่งตัวแบบ fierce ๆโชว์กล้ามหน้าท้องให้เห็นอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าหน้าหวานๆไม่ได้ทำให้ความแซ่บลดลงไปเลยสักนิด